สวัสดีครับทุกคนครับผม ToppJirayut นะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยครับผมอยากจะมาขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่ครบรอบ 5 ปีแล้วของกลุ่มของ Bitkub ของเรา ซึ่งเราจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยครับคอยสนับสนุนกลุ่ม Bitkub ของเรามาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจริง ๆ อยากจะขอฝากลูกค้าทุกท่านช่วยติดตามการพัฒนาดีๆ จากทางกลุ่มของเราต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ หรือถ้าท่านไหนมีไอเดีย หรือมีคอมเมนต์ มี feedback อยากจะให้กลุ่มเราพัฒนาอะไรให้กับประเทศของเรา ให้กับสังคมของเรา ไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นต่างๆ มาได้ทุกช่องทาง ทางทีมงานของเราก็จะเก็บทุกๆ feedback เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับประเทศไทยต่อไป ผมก็อยากจะขอฝากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยติดตามกลุ่มของ Bitkub เรา ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับประเทศไทยต่อไป ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากจริงๆครับขอบคุณครับ
หลายๆ คนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่า Bitkub เนี่ยเปิดมาเพื่ออะไร นะครับ มันเป็นคำถามหนึ่งที่ผู้ก่อตั้งทุกคนเนี่ยคิดมาตั้งแต่แรกนะครับ เราเปิดมาเพื่อให้โอกาสผู้คนผ่านเทคโนโลยี นะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาเพื่อให้โอกาสผู้คนนะครับ เรามีศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับให้คนมาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลได้ เรามีบริษัท Bitkub Blockchain ที่สร้างเหรียญเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานบล็อกเชนได้ หรือกระทั่งเรามีบริษัท Bitkub Ventures ที่เอาไว้ลงทุนนะครับให้กับสตาร์ทอัพองค์กรที่คนไทยเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ถ้าระยะเวลา 5 ปีเนี่ยเหมือนจะเป็นระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ แต่สิ่งที่เราทำเข้าไปเนี่ยก็น่าจะพอเห็นผลไประดับหนึ่งแล้วนะครับ ในโอกาสครบรอบนะครับ 5 ปีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ใช้บริการนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุน กลุ่ม Bitkub มาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอสัญญานะครับว่าเราเนี่ยจะยังคงเป็นองค์กรนะครับที่ให้โอกาสแก่ผู้คนต่อไป ไม่ว่าจะอีก 5 ปี อีก 10 ปี อีก 20 ปีต่อจากนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบบริษัท 5 ปีของ Bitkub Group นะครับ ผมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมาก ๆ นะครับ ที่คอยสนับสนุนดูแลนะครับ และเป็นกำลังใจให้เรามาโดยตลอดนะครับ ผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเป็นบริษัทที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ เป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าตลอดนะครับ และเป็นบริษัทชั้นนำในด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Blockchain AI Big Data ต่างๆ ที่เราอยากจะมานำเสนอบริการใหม่ๆ ให้กับคนไทยได้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างประเทศได้ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณลูกค้า Bitkub ทุกท่านนะครับสำหรับ 5 ปีที่ผ่านมาที่สนับสนุน Bitkub มาโดยตลอดนะครับแล้วก็รวมไปถึง community นะครับแล้วก็ Developer นะครับของ Bitkub Chain นะครับที่ร่วมกันสนับสนุนนะครับ Bitkub Chain มาตลอด 2 ปีเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตามพวกเราตลอดไปนะครับเราพร้อมนะครับที่จะพัฒนาทั้ง Bitkub Exchange นะครับ Bitkub Chain นะครับแล้วก็บริษัทในเครือนะครับเพื่อเสริมสร้างนะครับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ในระดับ Southeast Asia ต่อไปครับ
Happy Birthday Bitkub นะครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น partner ทางธุรกิจ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทของเรามาตลอด 5 ปีนะครับ 5 ขวบแล้วไม่มากไม่น้อยนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Bitkub เนี่ยจะเป็น role model เป็นตัวอย่างที่ดีของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในประเทศไทยนะครับ เพราะเราก็ผ่านข้อผิดพลาดมาเยอะนะครับ ก็หวังว่าบริษัทเราเนี่ยจะเป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษานะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ที่ช่วยให้กำเนิดสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิด Bitkub อีกครั้งนะครับ ก็ขอฝาก Bitkub บริษัทเทคโนโลยีของไทยครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 ของ Bitkub Group กันแล้วนะครับ 5 ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเหมือนกันนะครับ ก็ ทุกปีเนี่ยเราก็ยัง going strong แล้วก็ยังคงยึดมั่นกับ vision ของ Bitkub กันอยู่ ณ โอกาสนี้อยากจะขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็นักลงทุนทุกคนเลยครับที่ยังคงเลือก Bitkub เป็นแพลตฟอร์มทางเลือกในการออม แล้วก็ในการลงทุน แล้วก็อยากจะขออวยพรให้ปีที่ 5 เนี่ย Bitkub ก็ยังคงมุ่งมั่น ทำ product ที่ดีให้กับลูกค้าทุกคน ก็ขอให้ทุกคน เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ เป็นปีที่ดีของการออม เป็นปีที่ดีของการลงทุน ขอให้ทุกคน ลงทุนอย่าง ระมัดระวังด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาส Bitkub ได้ดูแล แล้วก็ให้การสนับสนุน Bitkub เป็นอย่างดีเสมอมา รวมถึงการแสดงความคิดเห็นติชม เพื่อให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงการให้บริการตลอดระยะเวลา 5 ปี เราตั้งใจและพร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ